กูถามมึงหน่อยมึงใช้ชีวิตมาเนี่ยต่อให้เป็นปีที่ไม่ชงอ่ะมึงไม่เกิดปัญหาเลยเหรอสมมติปีที่แล้วมึงไม่ชงอย่างเงี้ย365วันที่ผ่านมาคือชีวิตมึงดีหมดไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่มีติดขัดเลย มีเหรอ ปีชงมันมีไว้สำหรับหลอกคนโง่ค่ะ ขอบคุณที่ทำให้ตาสว่างเกี่ยวกับปีชงยินดีค่ะและขอบคุณเช่นกันรู้สึกดีใจเช่นกันว่าสิ่งที่พูดมันทำให้เกิดประโยชน์บ้างในบางส่วนนะคะ เรื่องปีชงนี่เหรอไม่ถือเป็นปัญหานะปัญหาเรื่องแบบมีคนแบบเห็นต่างเรื่องความเห็นใช่ไหมคะเรื่องไหนอันนี้ไม่ถือเป็นปัญหานะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติค่ะเป็นเรื่องปกติเลยเพราะว่าดิฉันอยู่ในจุดที่เป็นคนซึ่งเราอยู่ในจุดนี้มาตั้งแต่เราเป็นพระแล้วว่าเราไม่ใช่เพิ่งมาอยู่นะถ้าเพิ่งมาอยู่แล้วเจออะไรแบบนี้แน่นอนอาจจะรู้สึกเครียดนะแต่โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเราทำหน้าที่อยู่ตรงนี้และก็เป็นแบบนี้ตลอดเวลาที่เราออกมาให้ความเห็นในหลายๆครั้งมันก็จะมีกระแสแบบนี้ทั้งคนที่เห็นด้วยกับเราไม่เห็นด้วยกับเราซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากนะคะ การที่จะมีใครสักคนหนึ่งไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราแสดงความคิดเห็นด่าทอเราต่อว่าเรามันเป็นเรื่องปกติขอแค่ให้มันอยู่ในกรอบอย่าถึงกับว่ามีใครเดินเข้ามาทำลายใครแค่นั้นดิฉันยังกินได้นอนหลับปกติต่อให้จะมีคนเกลียดดิฉันมากขึ้นจากการที่ดิฉันพูดเรื่องนี้แต่ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันไม่มีนัยยะแอบแฝงอะไรไม่มีนัยยะแอบแฝงอะไรเกี่ยวกับการออกมาพูดเรื่องความเชื่อความเห็นน่ะถ้ามีนัยยะแอบแฝงหรือมีเจตนาอะไรที่ไม่ดีแล้วแบบออกมาพูดนั่นแหละดิฉันจะรู้สึกเครียดจะรู้สึกผิดแต่มันไม่มีไงเราไม่มีนอกมีในดิฉันไม่มีนอกไม่มีในคิดแบบไหนก็พูดแบบนั้นไม่มีนอกไม่มีในก็คิดแบบนี้ก็สื่อสารไปแบบนี้แต่ว่าการสื่อสารมันอาจจะผิดผิดก็ขอโทษอย่างตรงไปตรงมาก็พูดไปเลยว่าขอโทษ ไม่มีข้อแก้ตัวกับการใช้ถ้อยคำบางส่วนบางตอนที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเราไปด้อยค่าเขาไปเหมารวมไปด้อยค่าเขาก็มันเหมือนฟีลแบบเนี้ยคุยกันเพลินๆอย่างเงี้ยแต่เราสนใจที่จะแบบไปพูดกับคนที่ ถามคำถามกับเราไงตัวเราลืมว่ามันมีคนอีกเป็นพันคนหรือเป็นแสนคนนะถ้าแบบคลิปนั้นตัดไปลงอ่ะแสนคนฟังด้วยแน่นอนปัญหาก็เกิดเพราะคนทั้งแสนคนคนถามเราแค่คนเดียวคนอื่นก็ไม่ได้ถามไงก็ไม่เป็นไรผิดก็ขอโทษก็ขอโทษแบบจริงใจนะคะไม่ได้ขอโทษแบบมีข้ออ้างหรืออะไร เป็นคนรักผัวนะ ถ้าเป็นสมัยพุทธกาลก็จะมีชื่อเรียกผู้หญิงประเภทนี้ว่าปฏิปูชิกา ปฏิปูชิกาแปลว่าหญิงบูชาผัว เป็นปฏิปูชิกาค่ะ เป็นพวกบูชาผัว